สุริยันต์เล็ก พอเย็นยิ่ง พร้อมสานต่อฟอร์มแรงเปิดหน้าท้าชนอาวุธหนัก ป้อมเพชร พีเคแสนชัย ที่อยู่ในช่วงกำลังมั่นใจต่างหวังลุ้นปิดเกมเร็วเพื่อคว้าโบนัสต่อเนื่องในศึกวันลุมพินี ห้าสิบสี่ สุริยันต์เล็ก พอเย็นยิ่ง มวยบู๊หมัดโหดวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากมหาสารคามเดินหน้าตามล่าโบนัสเป็นไฟที่ หก ติดเครื่องร้อนพร้อมลุยใส่ป้อมเพชร พีเคแสนชัย มวยซ้ายใจถึงวัย ยี่สิบห้า ปีจากบุรีรัมย์ที่หวังดับซ่าคู่ชกเก็บแต้มชัยต่อเนื่องให้ได้ โดยพร้อมซัดกันภายใต้กติกามวยไทย พิกัดเฉพาะ แคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ในศึกวันลุมพินี ห้าสิบสี่ วันศุกร์ที่ แปด มีนาคมนี้ สุริยันต์เล็กการได้รับโอกาสมาชกในศึกวันลุมพินีเปลี่ยนชีวิตผมไปเยอะมาก ผมภูมิใจมากที่ตัวเองขึ้นชก ห้า ครั้ง และเก็บโบนัสได้ทั้งหมด กลับมาปีนี้ผมตั้งเป้าอยากทำผลงานให้ออกมาดีกว่าเดิม อยากแสดงฝีมือที่ดีที่สุดให้ทุกคนได้เห็น ไฟนี้ถ้าผมเก็บชัยชนะสวยๆได้อีกครั้งคิดว่าตัวเองน่าจะเข้าใกล้โอกาสได้สัญญาวันมากขึ้นไปอีกครับทางฝั่ง ป้อมเพชร พีเค แสนชัย ไฟล่าสุด ผมเอาชนะฤทธิเดชมาได้ถือว่าเป็นไปตามแผนที่เตรียมเอาไว้ ถึงตอนนี้ผมพอใจในการปรับตัวเรื่องของการชกสามยกและใช้นวมเล็กของตัวเองมากทั้งในส่วนของการออกอาวุธ รวมถึงป้องกันตัว กลับมารอบนี้ผมเตรียมตัวมาดีเต็มที่เหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากอยากชกให้ประทับใจคนดูมากที่สุดครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง